ใครว่ากระบะยกหน้าไม่ได้นะดูหนู3 2 1ไป เอาสูสีฮะสูสีฮะโอ้โหสูสี วันนี้เป็นวันพิเศษเลยเรามาอยู่กับเกม BeamNG นะครับหลายคนต้องเคยเห็นมาบ้างแหละนะสำหรับเกมนี้นะครับก็พิเศษสุดๆเลยนะครับผมได้ทำกระบะนะครับ ก็เป็นกระบะตัวนี้เลยนะครับซึ่งผมทำกระบะนะครับในอีกเกมหนึ่งนะครับเป็นเกมที่เอาไว้แบบสร้างรถเป็นของเราเองนะฮะทำเครื่องทำอะไรเองหมดนะครับเป็นเหมือนเราเป็น เจ้าของโรงงานเลยก็ว่าได้นะครับผมนั่นก็คือเกม Automation นะครับผมอยู่กับรถของผมที่ผมสร้างเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าจะพิเศษยังไงนะครับโอเคก็จะมาดูเลยเนาะก็เริ่มต้นด้วยกระจังหน้านะครับก็ผมก็แบบเอาโค้งออกไปเลยเอาแบบกระจังหน้าออกไปเลยนะครับก็โชว์เปิดฝากระโปรงก็เป็นแบบเครื่องแบบนี้เนาะเป็นเครื่อง3ลิตรนะครับผมเทอร์โบปกติดีแม็กอะเทอร์โบนะครับมันจะอยู่ฝั่งซ้ายแต่ว่าตัวเครื่องอ่ะมันเป็นมาแบบนี้ผมก็เลยเอาไม่เป็นไรก็เอาเทอร์โบไว้ด้านขวานะครับก็ประมาณนี้เนาะอยู่ที่ประมาณ540แรงม้านะครับก็ถือว่าแรงมากๆเลยล่ะครับผม แต่ผมก็เซตให้มันเป็นแบบอยู่ในพื้นฐานของกระบะนะครับตัวล้อก็เป็น TE37 นะครับผม เบรกนะครับผมมโนว่าเป็น Endless แล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ให้ใส่ยี่ห้อเลยเนาะก็Endless แล้วกันนะครับผม ส่วนเรามาดูด้านในนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะก็จะเป็นแบบมีพวงมาลัยมีเกียร์แค่นี้เองนะครับแล้วก็มีวัดรอบ boost ภายในก็แบบ basic เท่านี้นะครับผมแล้วก็มีเหล็ก ส่วนล้อนะครับก็เป็นแบบล้อล้นนะ อยู่ในเกมเราไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยนะครับจะใส่ยังไงก็ได้นะฮะ โอเคนะครับส่วนด้านหลังนะฮะอันนี้เหมือนเหล็กอะไรเหล็กตัว X เหรอที่เขาไว้กันของอย่างเงี้ยเหรอไม่รู้ว่าใส่ไปทำไมนะครับส่วนท่อนะฮะก็จะเป็นแบบท่อแบบ เอาง่ายๆคือผมงานหยาบอะ <laughs> ก็คือเป็นท่อเชื่อมนั่นแหละนะครับแต่เป็นงานหยาบนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ mod ที่ทำมาจากไอ้ 3D เนาะไม่ได้เข้าโปรแกรม 3D แต่มันเป็นเกมนะครับการที่เราทำรถในเกมแล้วมาลงใน BeamNG นะครับผมก็มันก็จะช่วยๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงเจ้ากระบะ D-Max คันนี้นะครับ540แรงม้านะ เสียงผมก็เอาแบบเอาเสียงไปโมใหม่นะครับก็ จะเป็นเสียงเหมือนกระบะดีเซลแถวบ้านเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ผมก็ใช้เป็นพวงมาลัย G923 อยู่นะครับผม มันก็จะได้ feel เนาะได้ feel เหมือนได้ขับรถจริงๆอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ฟังนะครับผม นี่จะมีควันออกนิดนึงนะฮะควัน เสียงนี่ เร้าใจจริงๆเลยนะ เราก็จะขับชิวๆก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวผมเลี้ยวขวาแล้วกัน เอามาขับรถตกท่ออะไรเนี่ยนะ อันนี้ผมก็ เพิ่ม AI มานะจะได้แบบเหมือนกับเราจะได้ไม่เหงานะ มาโชว์ขับรถตกท่ออีก ผมไปทำเสียงมามันก็จะดังกว่าปกตินิดนึงนะครับแล้วก็ทำให้เหมือนกระบะแบบ ใส่ท่อแต่งอะไรประมาณนี้ สังเกตได้ว่าจะมีควันออกมานะ ด้วยความเป็นดีเซลก็ต้องมีควันอยู่แล้วแหละแบบแต่งขึ้นมาอย่างเงี้ย ชิวๆก่อนนะฮะรถเยอะรถเยอะเนี่ย จะต้องมี speed กันนิดนึง แต่ตอนนี้รถเยอะอยู่นะฮะโอเคแซงสีไปเลย ไม่กลัวไม่กลัว ตอนนี้เราอยู่แบบชนบทนะก็ แซงได้เลยนะครับแต่ขับรถจริงๆต้องระมัดระวังมากนะครับ นี่มันเกมเนาะ เลี้ยวซ้ายแล้วกัน เปิดไฟเลี้ยวหน่อยเปิดไฟเลี้ยวหน่อย เรามาดูด้านหน้ากันนะ โอเค โอ้รถเยอะจริงๆ แซงแซงฮะแซงฮะ โอ้มีเทอร์โบนะฮะแต่เสียงเทอร์โบเนี่ยจะไม่ดังนะ ก็มันเป็นของเกมนี้แล้วกัน เสียงเทอร์โบมันก็จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่แต่ก็ โอเคแหละมีเทอร์โบเนาะ โอเคกลับมามุมเดิม โดยรวมผมว่าโอเคนะเหมือนผมขับกระบะอยู่เลยนะครับ ส่วนตัวผมก็เคยขับกระบะแหละเป็นของพ่อนะฮะ โอ้โอ้โอ้ เบรกอะไรกัน แซงฮะ บอกเลยว่าอย่างแรง อุ้ย ขอลองใช้ความเร็วหน่อยไป อู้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  โอ้ อา โอ้ ใช้ความเร็วทางโค้งนี่ไม่ใช่ วิธีที่ดีเลยจริงๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง ไฮเวย์นะครับลอง top speed ของคันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะว่าคันนี้จะแรงเท่าไหร่เร่งเท่าไหร่นะครับว่าแรงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปจ่ายตั๋วก่อนรับบท roleplay เดี๋ยวเราไปจ่าย ตั๋วไฮเวย์ จ่ายตั๋วทางด่วนก่อนนะฮะ จ่ายตั๋วได้พี่ นี่ครับผมที่10 บาท <laughs> ไป โอเคเดี๋ยวเรามาลอง top speed กันตรงนี้นะฮะ ไป สังเกตได้ว่ามีไฟออกท่อด้วยนะ ไม่รู้ว่ากระบะจริงเขาออกท่อหรือเปล่านะ200แล้ว ยังไปได้เรื่อยๆ270ครับ280 290 300นะฮะ โอเค ประมาณ301 302นะ กระบะดีเซล โอ้ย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 ตาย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  ตายโอเคประมาณนะครับประมาณ302เป็นกระบะดีขึ้นเลข300นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะมีของอะไรให้ยกบ้างนะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะลอง แบบเบสิกเบาๆนะครับ ยางรถแล้วกัน ได้ไหมมันเป็นแบบไหนล่ะ แบบนี้มันจะหนักหรือเปล่าเนี่ย อ่ะเบาๆนะครับเป็นยางรถแล้วกันเนาะอ่ะขนยางเป็นยังไงมาดู ก็ยังสบายๆนะ ด้วยความเป็นรถกระบะนะครับขนอะไรก็สบายๆนะครับยางรถดีจิ๊บจ้อยมาก ก็ดูความเร็วไม่ตกเลยนะผมว่ามันเบาไปว่ะ อ่ะกล่องแล้วกัน200 กิโลนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองกล่อง200 โล ผมกลัวมันตกจังเลยเดี๋ยวผมยึดไว้แล้วกันอ่ะยึดไว้สัก ยึดกับกระจกนี่แหละไป กล่อง200 กิโล มาดูว่าไหวหรือเปล่าไหนดูสิ ผมว่าโอเคนะ ก็ไม่อันนี้เยอะแต่ผมว่าถ้าไม่แต่งโหลดเตี้ยเนี่ยน่าจะขนอะไรก็ได้นะกระบะแข็งแกร่งอยู่แล้วป่ะ200 โลไป โอ้ยเหมือนกล่องจะหล่นเลยอะ โอ้ย โอ้ยมันทะลุเหล็กออกมาแล้วอะ เป็นหนึ่งนะฮะเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง <laughs> มันจะหล่นเลยฮะ เอ้ยโอ้ยหลังรถพังหมดแล้วมั้งเนี่ยโอเคไปเอาใหม่เอาใหม่ผมเชื่อมก่อน เอาดับอีก โอ้ดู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  เหมือนจะหล่นเลยไม่เป็นไรเรายังไปได้ ผมเชื่อมไปละ200 โลไป โอ้ยกล่องจะหล่นกล่องจะหล่น <laughs> ดูดิดูดิ โอ้ย ก็ยังขนได้นะ ดูควันดูควัน ยังได้ยังได้ โอ้ย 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 โอ้ยกล่องยังยึดติดโอ้ยกล่องติดกล่องติดกล่องนี่อย่างกระทากาวตาช้างนะฮะโอ้กาวลาเทค โอเคกล่องก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแต่รถก็ยับเยินเลยนะอุ้ยดูดูดู ล้อกิ้งล้อกิ้ง ล้อกิ้งไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเอานี่ละกัน หิน คนหินจะเอาไปอุดเขื่อนอุดน้ำรั่วน้ำหลากนะครับผม 1,440 กิโลมาดูกันนะครับผมไป ไล่ลมไล่ลมไล่ลมไป อุ้ยอุ้ยอะไรหล่นได้ยินเสียงไหม ขูจ้ะไฟออกไฟออก ป้ายทะเบียนหลุดไปแล้วเมื่อกี้ สงสัยต้องเกียร์ต่ำ ก็ถือว่า ยังสบายอยู่นะแต่ดูเหมือน จะไปละเหมือนรถนี่ยกหน้าเลยทีเดียวนะครับ โอเค โอ้ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังแบบมีอาการแบบ แรงอยู่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าความเร็วรถไปเยอะไหมนะ โอ้ยรถยกหน้าเลย โอเคไปเลย บูสก็อยู่ที่โอ้โหสี่ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเสียหลักเสียบูสก็อยู่ที่ประมาณ40กว่าเลยนะ โอ้มันเหวี่ยงอ่ะทำไมมันเหวี่ยงอ่ะมันขับยากมากเลยนะฮะ ทำไมค่อยๆไป เนี่ยรถมันเหมือนขับยากมาก เหมือนมันยกหน้าอยู่ตลอดด้วยแล้วก็ล้อมันไม่ค่อยจะติดพื้นด้วยนะครับมันก็ ขับยากนิดนึง เนี่ย แม่ล้อไม่ค่อยติดพื้นนะ ดับ ผมให้เลย 3,000 โล จัดไปไอ้น้องชาย หิน 3,100 กว่าโล โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มากๆนะฮะโอ้ยลืมสต็อป เป็นหินที่ ต้องเป็นรถบรรทุกแล้วแหละที่จะขนหินนี้นะฮะแต่เราเป็นกระบะถึง540แรงม้าเราจะไปกลัวอะไรนะฮะ เราก็ต้อง อย่ากลัวนะครับผม นี่ยังถือว่าโอเคอยู่ เรามาดูกันว่ากระบะ เมื่อกี้มันเฟลเอาไหม โอ้ยต้องรอบูทเอาดับแล้ว บูทจงมาบูทจงมา ต้องรอบูทก่อนนะโอเคเครื่องมันถึงจะทำงานต่อไปได้ ตอนนี้พวงมาลัยนี่สั่นแกกแกกแกกแกนะฮะ โอ้โหยกหน้าเลยเมื่อกี้ ตอนบูทมานี่ยกหน้าเลยนะเดี๋ยวเอามา โอ้รถยกหน้าเมื่อกี้โอ้ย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 รถยกหน้าเอาไปรถยกหน้ารถยกหน้า ดู ยกหน้าโอ้ยซิ่งซิ่งซิ่ง เอาไปชอบรถยกหน้ารถยกหน้า ใครว่ารถกระบะยกหน้าไม่ได้นะเดี๋ยวดูหนึ่งสอง โอ้ งอยกได้ดียกได้ดีใครว่ากระบะยกหน้าไม่ได้นะดูโอ้ โหแรงแรงแรง เดี๋ยวคราวหน้านะผม จะเปลี่ยนเครื่องเลยผมจะเอาเครื่อง GTR มาใส่ ใครอยากดูต่อใครอยากติดตามนะก็ กดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับผม ถ้าขึ้นเขาตรงนั้นอ่ะไม่ไหว แต่ถ้าทางตรงอ่ะชิวๆอยู่นี่เดี๋ยวจะหักเลยไว้ดู นี่ดิฟโอ้ พัง โอเค ก็จะเป็น หินนี่แหละแต่จะหนักกว่า เอาไปเลย 5,000 กิโล5,000 กิโล ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับมาดูกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะไหวหรือเปล่า 5,000 กิโล โอ้ยเดี๋ยว ลืมเหยียบคลัตช์เอาไป 5,000 กิโลไป ไม่ไหวว่ะ ดูเหมือนจะต้อง ตันที่ 5,000 กิโลเลยนะฮะมันไม่ 5,000 กิโลนั่นก็คือ5 ตันนั่นเอง กระบะยกเมื่อกี้ยกไป3 ตันนะ นี่5 ตันนะยิ่งกว่ารถบรรทุกอีกนะเนี่ยมา ต้องทำไงให้บูทมันมา นี่ต้องทำแบบนี้โอ้ นี่ต้องให้บูทมันมา ถือว่าไปได้ไหม โอ้โห โอ้แบบ สุดจัดนะฮะอ๋อ โอเค สรุปมันขนได้ประมาณ ตีเลยประมาณ 3,000 โล 4,000 โลน่าจะ 3-4 ตันนะครับก็คือเกินแล้วแหละจริงๆ ถ้าจะขน 3-4 ตันเนี่ย ก็ต้องเล่นรถบรรทุกแล้วแหละนะใครเขาจะเอากระบะอะไรมาขนเป็นตันนะครับผมเป็น 3-4 ตันนี่ก็ไม่ไหวนะโอเค ผมคิดอย่างหนึ่งได้นะครับถ้าเอารถกระบะเนี่ย ไปดึงเชือกแข่งกับคนอื่นเนี่ยจะไหวเปล่า มาครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ากระบะบ้าพลังอย่าง กระบะของอเมริกาเนี่ยกับกระบะไทยนะครับผมมาดูกันว่ากระบะใครจะเหนือกว่ากันนะครับ กระบะผมก็แต่งเต็มมาที่เรียบร้อยแต่กระบะอเมริกันไม่ได้แต่งนะ V8 ก็แรงแล้วนะฮะ เอาไว้ยกของยกอะไรนะ มา เช็คความพร้อมก่อน โอเคนะครับผม มาดูกันว่าใครจะชนะ เราจะเริ่มในอีก3 2 1ไป อุ้ยบูทผมไม่มา บูทผมมันไม่มา ผมต้องรอให้บูทผมมาก่อนนะโอเค โอเค3 2 1ไป เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ โอ้ยไม่ไหวครับ รถเราไม่ไหวฮะ โอ้ย โอ้ไม่ไหวนะฮะโอ้ยตาย โอเค โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองนะครับ เขาเรียกว่า กี่ไมล์เนี่ยเป็นสนามแดกนะเดี๋ยวเรามาลองแดกกระบะกันนะครับประมาณ เท่าไหร่เอ่ยมันยาวเท่าไหร่ ไปนานๆนิดโอ้ยเลยนิดเดียวเองอะ โอเค ไป6 วิ 7 วิ 8 วิ ประมาณ13 วินะครับผมมาแข่งกับคนอื่นบ้างนะครับมาดูกันว่า แข่งเราจะสู้ใครได้บ้างรถสปอร์ตไปเลยนะครับผม เอาประมาณคันนี้ โอเค รีไท 13 วิ ไป เอาสูสีฮะสูสีฮะโอ้โหสูสี อ๋อ กระบะ เอาลืมสับเกียร์ลืมสับเกียร์ อ๋อ กระบะเราก็ชนะรถซุปเปอร์คาร์ไปได้นะครับผม ประมาณ13 วิแหละ โอเคนะครับผมวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเนาะก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับชอบกันไหมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับอนาคตผมอาจจะเอากระบะคันนี้ ไปใส่เครื่อง GTR ก็ได้ หรือผมจะทำรถอะไรออกมาอีกนะครับก็ ติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันนะครับ กระบะ บ๊ายบาย